สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับคดีว่าด้วยการคุ้มครองเด็กที่เกิดขึ้นในกรุงไทเปเมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะ โดยมีหนึ่งคดีค่ะเป็นบุตรของแรงงานหลบหนีชาว Indonesia ส่งผลให้ปัญหาการดูแลและการรักษาพยาบาลเด็กไร้สัญชาติได้รับความสนใจอีกครั้ง กระทรวงแรงงานไต้หวันเผยว่าจะมีการจัดทำแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของแรงงานต่างชาติที่ตั้งครรภ์เพื่อปกป้องสิทธิให้กับแรงงานต่างชาติและนายจ้าง
ล่าสุดในไทเปมีคดีเด็กชายเสียชีวิตและมีเด็กหญิงที่ถูกส่งตัวรักษาในโรงพยาบาล รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานชือหมิงชุนชี้ว่าคนหนึ่งเป็นลูกของนักศึกษาต่างชาติและอีกคนเป็นลูกแรงงานหลบหนีชาว Indonesia สภาบริหารได้จัดการประชุมเพื่อหารือถึงปัญหานี้ ด้านกระทรวงแรงงานจะจัดทำแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องต่อไป
目前发展署也在研定啊，就是移工啊怀孕的权益保障指引，哈，那这个部分就是要来提升呃我们移工怀孕前后的一些呃呃协助啊。
ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา มีมารดาที่เป็นแรงงานต่างชาติหลบหนีมากกว่า สามพันห้าร้อย คน และเด็กไร้สัญชาติ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน อย่างไรก็ตาม สสเฉินจิงฮุยชี้ว่า ช่วงครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว แรงงานที่ได้รับเงินอุดหนุนการคลอดบุตร ทุกๆ ห้า คน มี สี่ คนเดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว โอกาสถูกยกเลิกสัญญาจ้างงานหลังการตั้งครรภ์สูงมาก ไม่แปลกใจที่แรงงานต่างชาติที่ตั้งครรภ์จะยอมขาดการติดต่อและแอบทำงานอย่างผิดกฎหมายเพื่ออยู่ไต้หวันต่อ
对怀孕的移工而言呐、啊，她真的是只有两个很不幸的选择，不是回去，不然就是变成我们社会安全网接不住的小孩。
กระทรวงแรงงานระบุว่ากระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องเด็กไร้สัญชาติ ในขณะที่กระทรวงแรงงานรับผิดชอบเรื่องที่อยู่และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการส่งตัวกลับประเทศ
คุณผู้ชมคะภายใต้สถานการณ์ขาดแคลนแรงงาน ผู้ประกอบการขนส่งเองก็ต้องเผชิญกับปัญหามีรถแต่ไม่มีคนขับรถนะคะ โดยกองคมนาคมกรุงไทเปเผยว่าขั้นแรกจะมีการปรับเส้นทางและปรับเปลี่ยนเวลาเดินรถและวิธีอื่นๆ เพื่อแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อน แต่ก็ได้ขอให้ส่วนกลางพิจารณาแก้ปัญหาดังกล่าว โดยเปิดรับแรงงานต่างชาติที่มีทักษะฝีมือเข้ามาเสริม
อาชีพคนขับรถบัสในเมืองมีความกดดันสูง ต้องเผชิญกับสภาพถนนที่ซับซ้อนทุกวัน ดูแลผู้โดยสารขณะขึ้นลงรถ และต้องขับรถเป็นเวลานาน อัตราการลาออกของพนักงานในอาชีพนี้ค่อนข้างสูง ปัญหาขาดแคลนพนักงานขับรถกลายเป็นเรื่องปกติ หลังจากเทศกาลตรุษจีนปีนี้พนักงานขับรถในไทเปทยอยลาออกอีก จำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นหลังช่วงโควิด และการส่งเสริมใช้ตั๋วรายเดือน จึงเกิดปัญหามีรถแต่ไม่มีคนขับรถ หากจำนวนผู้โดยสารกลับคืนสู่ระดับปกติเหมือนช่วงก่อนการแพร่ระบาด ก็ยังขาดพนักงานขับรถอย่างน้อย เจ็ดร้อย คน เพื่อวิเคราะห์ให้แม่นยำยิ่งขึ้นทางบริษัททดลองปรับลดกะ หรือปรับเวลาออกเดินรถ นอกจากนี้ยังเสนอให้รับสมัครพนักงานขับรถทำงานแบบรายชั่วโมง และเรียกร้องให้ส่วนกลางพิจารณาเปิดรับสมัครแรงงานต่างชาติที่มีทักษะเพื่อแก้ปัญหานี้
中他们提的就是看看能不能引进外籍的劳工能够引进来，哈，在这个部分我们也蛮认同的。交通部还有劳动部这边哈，在相关的法规如果能够做一些调整的话，也许有这个机会。
กรมทางหลวงจัดโครงการขยายการอบรมขับรถบัสสาธารณะและการจ้างงานที่มั่นคง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสิ้นสุดลงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ซึ่งกรมทางหลวงกำลังเสนอกระทรวงคมนาคมเพื่อต่ออายุแล้ว และกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณา
ช่วงค่ำวันนี้เกิดเหตุอาคารสองชั้นหลังหนึ่งในเขตต้าอันกรุงไทเปทรุดตัวถล่มลงมาโชคดีที่บ้านหลังดังกล่าวไม่มีคนอาศัยอยู่มาหลายปีแล้วจึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะนอกจากนี้ในช่วงเวลาเดียวกันที่นครไทยนั้นก็เกิดเหตุผนังด้านนอกของห้างหลินหลุดตกลงมาส่งผลให้มีรถยนต์ได้รับความเสียหายหนึ่งคัน เศษอิฐและปูนจำนวนมากถล่มลงมากองอยู่ที่พื้นกระจัดกระจายออกไปถึงถนนที่อยู่ด้านข้างช่วงค่ำวันที่ สิบเก้า มีนาคมเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาบ้านเก่าหลังหนึ่งบนถนนเวินชางเขตท่าอันกรุงไทเปพังถล่มลงมาโดยไม่มีสัญญาณเตือนผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าบ้านหลังนี้รองรับด้วยกำแพงอิฐสองข้างและพื้นไม้เท่านั้นประกอบกับมีสภาพทรุดโทรมมานานหลายปีจึงทรุดตัวพังถล่มลงมาช่วงค่ำวันเดียวกันก็เกิดเหตุผนังด้านนอกของห้างหลินในนครไทยนั้นหลุดออกจนมีอิฐและกระเบื้องจำนวนหนึ่งร่วงลงมาบนถนนส่งผลให้รถที่จอดอยู่ข้างทางถูกเศษอิฐและกระเบื้องได้รับความเสียหายหนึ่งคันโชคดีบนรถไม่มีคนเบื้องต้นสันนิษฐานว่าการขยายตัวและการหดตัวของพื้นผิวอาคารเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและลมแรงทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ กรมควบคุมโรคไต้หวันแถลงพบผู้ป่วยยืนยันโรคไอกรนรายแรกของปีนี้นะคะเป็นทารกวัยหนึ่งเดือนโดยหลังจากเข้ารับการรักษาตอนนี้หายเป็นปกติและออกจากโรงพยาบาลแล้วนอกจากนี้ค่ะก็พบผู้ป่วยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบรายแรกของปีนี้ด้วยซึ่งเป็นเด็กหญิงวัยสี่ขวบและยังเคยมีภาวะช็อกจากการติดเชื้อโชคดีหลังเข้ารับการรักษาตัวตอนนี้มีอาการทรงตัว
ไต้หวันพบผู้ป่วยโรคไอกรนที่ได้รับการยืนยันรายแรกในปีนี้ เป็นทารกเพศชายวัยเพียงหนึ่งเดือนอาศัยอยู่ทางภาคเหนือ ซึ่งอายุไม่ถึงเกณฑ์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไอกรน เริ่มมีอาการช่วงต้นเดือนมีนาคม สองวันต่อมาเริ่มมีอาการหายใจลำบาก แพทย์ตรวจพบว่าปอดอักเสบทั้งสองข้าง ผลตรวจยืนยันว่าเป็นโรคไอกรน ต่อมารักษาตัวจนหายออกจากโรงพยาบาลแล้ว
对这个百日咳没有免疫力的话呢，那除了有可能会并发肺炎之外，那另外可能也因为这个阵发性的咳嗽的症状加剧的话，也会有出现这个缺氧或甚至癫痫的这个情形。那严重的话是可能会致死的。
นอกจากนี้ยังพบผู้ป่วยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบรายแรกของปีนี้ เป็นเด็กหญิงวัยสี่ขวบในภาคเหนือ เมื่อต้นเดือนมีนาคมเริ่มมีอาการไอและอาการทางเดินหายใจอื่นๆ มีจุดสีม่วงปรากฏบนร่างกาย ต่อมามีภาวะช็อกจากการติดเชื้อด้วย โชคดีที่ตอนนี้อาการคงที่แล้ว ส่วนผู้สัมผัสใกล้ชิดทั้ง สิบเก้า รายได้รับยาเพื่อป้องกันแล้ว กรณีนี้อาจเป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่ที่สุขภาพแข็งแรงแพร่เชื้อให้เด็ก แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และไข้หวัดใหญ่จะผ่านจุดพีคและกำลังลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ประเพณีแห่เจ้าแม่มาจูที่กำลังจัดขึ้น กรมควบคุมโรคจึงออกมาเตือนผู้เข้าร่วมให้สวมหน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือ เพื่อลดโอกาสติดเชื้อโรคทางเดินหายใจ
คุณผู้ชมคะสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม เป็นวันความสุขสากลนะคะ ซึ่งจากรายงานความสุขทั่วโลกล่าสุดพบว่าฟินแลนด์ได้แชมป์ติดต่อกันเป็นปีที่ เจ็ด แล้ว ขณะที่ไต้หวันอยู่ในอันดับที่ สามสิบเอ็ด เป็นอันดับที่ สอง ของทวีปเอเชีย โดยเป็นรองเพียงสิงคโปร์เท่านั้น ส่วนประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบแปด ค่ะสำหรับอัฟกานิสถานนะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยสงครามและความยากจนก็ร่วงลงไปอยู่อันดับสุดท้าย วันนี้สหประชาชาติได้เปิดเผยรายงานความสุขทั่วโลกล่าสุดจากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศทั่วโลก โดยฟินแลนด์ครองแชมป์อันดับหนึ่งติดต่อกันเป็นปีที่ เจ็ด แล้ว ทั้งนี้รายงานความสุขทั่วโลกจะพิจารณาจากปัจจัยผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศต่อหัว ประมาณการอายุขัยเฉลี่ย เสรีภาพในความรู้สึกของประชาชนและอื่นๆ ซึ่งปีนี้เป็นครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกาล่วงลงมาจาก ยี่สิบ อันดับแรก โดยเฉพาะกลุ่มคนหนุ่มสาวที่มีอายุต่ำกว่า สามสิบ ปี ไม่ได้มีความสุขตามที่คาดหวังไว้ขณะที่ไต้หวันอยู่ในอันดับ สามสิบสอง เป็นอันดับที่ สอง ของเอเชีย โดยเป็นรองเพียงสิงคโปร์เท่านั้น ส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่ ห้าสิบแปด สำหรับอัฟกานิสถานซึ่งถูกควบคุมโดยกลุ่มตอลิบันยังคงรั้งอันดับสุดท้ายเป็นประเทศที่ไม่มีความสุขที่สุดในโลก พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ